ว่ามันก็ต้องหูแล้วก่อน
เออ มันว่าภายใน 3 หรือ 4 มื้อนี่ละ
140
เออ หมอ 10 บาท ดูแล้วของขัด เสริมกับหัว อันนี้ เอาไว้ขัดพวกแปรงห้องน้ำห้องใน มันหมุน เห็นเขาเฮ็ด นั่นคือสิ แต่ว่าสิขัด เอ้า หมากโมงามแท้ เออ พามาเลาะชมวิวแถวนี้ก่อน โอ้ เขาเฮ็ดสามชั้นพุ้นนะ มันมีหยังมันก็ได้ ที่พักบ่ ที่พักเจ้าหน้าที่กรมการปกครอง
คืออยู่
เนาะ มันจักสามชั้นเนาะ นี่อยู่แบบเดียวกับ
ในเมืองนะ
สูตรเขาให้มาอยู่นำกัน อยู่ก็อยู่ได้นะ
คือในเมืองเห็นบ่ เขาเป็นแฟลต เป็นคือแฟลต เขาเป็นแฟลต สามชั้นนี่มีแต่ห้องพักอยู่นำกันน่ะ
เออ มีหลอดไฟอยู่ดอก
แล้วไปหาใกล้ๆ เฮา ยังว่าอยู่ไกล
ปิดก่อนติหำ จั่งค่อย
กินข้าวนำรถ
พ่อใหญ่กินหยัง
กินข้าว กินข้าวเที่ยงจนบ่าย 3 ล่ะ
อู้ บ่ได้ถ่ายตัดมาหรอก บ่ายโมง
บ่ายโมงบ่
บ่ายโมง
เอาตัวนี้มันยัง
บ่ายโมง 52 นาที
อันนี้ก็บ่ายโมง 53 มันเร็วกว่า กันหนึ่งไง หนึ่งกับบ่ายโมง
เออ
ก็พออีก ถ่ายรูปไปเก็บหนักบอกเก็บปลูก
บ่
เพราะว่าบอกพี่กัน เขาปลูกแต่เออ แต่เก็บนคร
อยู่หั่นบ่ได้เก็บมาบ่
โอ้ย เขาก็บักอาตัวบอกจ้ะ
โอ้ย พ่อใหญ่
แม่ใหญ่เก็บแบบนี้ให้ยาย แม่ใหญ่เด้อ มันก็ไปเฮ็ดอีหยังดอก มันก็จะเก็บ ก็งอกไปคือจังเกิด เขาบอกพี่ จังสั่งกันนักกัน
อุ้ย เผ็ดเอง
เผ็ดกะแซ่บตั๊วหำ แม่นบ่ นี่เด้น้ำแดงเจ้า เจ้าคือบ่กินแก้เผ็ด
เออแม่ แม่ แม่
ไปใส่น้ำแข็งกินนะครับ อย่ากินเลยน้ำแดง น้ำมีประโยชน์ เอาไว้ให้ตากิน
ไม่ว่างจริงๆ เออ ถือนะ ถ่าย ถ่าย ถ่ายถนนเลย สิจับนี่ก่อน
บอกเลยพ่อใหญ่ คันจะเสียคำเขาอีกก็เสียให้เจ้า ข้าวของกินข้าวทางเครื่องขวบใส่รถยาก มีแต่แม่นน้ำแดงน่ะ ขวบใส่รถมามันยาก มาจำตอนพ่อใหญ่ จำติดๆ จำติดๆ ตอนของพวกของเนี่ย
อันนี้
เออ โอ้ย เบิ่งเขา โอ้ กินเก่งอยู่ตัวเกือบ